ได้ให้ชี้ให้เห็นถึงขั้นตอนและกระบวนการของแพรวาโมเดลท่านชัดเจนในเรื่องนี้มากนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรติและผู้ใหญ่ที่มาให้กำลังใจคณะผู้เข้ารับการอบรมและคณะทำงานในวันนี้นะคะ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเราค่ะ ท่านดรกิติพจน์พลพิลาค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วิทยากรที่มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ จากสถาบันภาษาไทย อาจารย์นิสุดาอภินันทาภรณ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย และตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักวิชาการจากสพทค่ะ ท่านดรดวงใจบุญยพาสจากสถาบันภาษาไทย สพทค่ะ อาจารย์ดรดานิตาดวงวิไล อาจารย์คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ดรสุจินต์วิชัยวงศ์ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตมัธยม ยี่สิบสี่ ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ ถิตสมบูรณ์ค่ะ ดรสมหวังพันธลี ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ ศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสองที่ดูแลเรื่องภาษาไทยโดยเฉพาะนะคะ ศึกษานิเทศอนงนาสาธรค่ะ และศึกษานิเทศสุพรรณคำแนบด้วยอีกท่านหนึ่งนะคะ ศึกษานิเทศที่ดูแลภาษาไทยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ท่านดรเครือวรรณชินโสมค่ะ ศึกษานิเทศที่ดูแลภาษาไทยสพมยี่สิบสี่นะคะ ท่านศึกษานิเทศพิพันธ์กุลพันสดค่ะ และในวันนี้นะคะ งานจะขาดจะไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีท่านทั้งสองที่ดูแลรับผิดชอบโครงการในวันนี้จะไม่มีงานวันนี้เกิดขึ้นนะคะ ท่านหัวหน้าสายรุ้งน้อยนาจารศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบภาษาไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งและท่านศึกษานิเทศชาญยุทธสายยาศรีค่ะด้านข้างนะคะ ในเวลานี้นะคะ ขออนุญาตเรียนทุกท่านว่าเป็นช่วงเวลาเบรก สิบ นาที แล้วเราจะกลับเข้ามาที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่ง สิบ นาทีนะคะ เชิญค่ะ เบรกอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านนี้นะคะ ซ้ายมือของดิฉันนะคะ เชิญค่ะ